โอ้มันเยอะแล้ว สวยนะ
ว้าวสูง
มาค่ะเรียกน้องค่ะ พี่ดีพี่สวยแค่นี้จบพี่ขี้เกียจพูด
มีเลือกคนเดียวค่ะพี่ได้เลยค่ะ
ได้ เหรอ
เออได้
น้องอยู่ที่พี่ค่ะน้องจะไม่ผิดหวังค่ะดีมากค่ะ
เดี๋ยวอันนี้เราไปถ่ายเดียว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ อยู่ไบโอหรือซูคะ ครับน้องโบถึงเวลาที่น้องโบจะเลือกแล้วนะครับ
เดี๋ยวกูยังไม่ได้เลือก
เป็นต้องยกก่อนไหนพิธีกรใจเย็นนะ
mentor ครับ
เอาสิคะ
ถึงเวลาต้องเลือกแล้วครับ
ยกแน่
พี่จะไม่ยก ยกค่ะ
อีดอกยกก่อน
โอ้ย
พี่ก็ไม่มีจะพูดมากแต่ว่าพี่จะบอกได้เลยว่าพี่ผม
เสื้อที่แล้วพี่ชนะค่ะ พี่ชนะค่ะพี่มีควีนรุ่นที่2มาติวให้ด้วยค่ะทีมงานพี่เต้นค่ะ
แต่พี่อยู่ได้ด้วยตัวเองทำได้ด้วยตัวเองสอนได้ด้วยตัวเอง
ของพี่หลาย
เก็บด้วยตัวเองเหมือนกัน
พี่มีติวเตอร์ระดับประเทศพี่มีกัสเอ็มซีด้วยค่ะ
เลือกเลยค่ะ
เดี๋ยวต้องเลือกแล้วนะคะ
เลือกเท่าที่น้องอยากได้นะคะ
โอ้ยไป
เลือกผิดอีกกินจนตัวตายเลยนะ
นี่มึงจะอินไปไหน
เลือกใครก็เลือก
พี่โดนละกัน
ค่ะพี่ดีใจด้วยค่ะ
พี่โดนได้กี่คนแล้วเนี่ย
สอง
แนะนำตัวด้วยค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะลูก
midterm ได้69ค่ะ
ไม่เกินอะไรต้องยกอะไร
ถึงเวลาที่ mentor ทั้งสามคนต้องเลือกแล้วครับ ยังไม่ได้นับเนาะ mentor ที่ฉันเลยกี่รอบ
ไม่กูเสลอไปแล้วอีดอกเอารอบเลย
ค่ะ คือไม่มีอะไรพูดค่ะ
หนูเห็นบกหนูก็เลือกแม่ลูกนี้มังกร
สุมังกรนะสุมังกรหน่อย
มังกรสมองเนี่ย
เดี๋ยววาดรูปเดี๋ยววาดรูปควยลงไปก็เป็นมังกรแม่
ดูน้องดีปริมมากเลย
งูที่ใหญ่มาก
เลือกอะไรก็ได้ค่ะลูก
เลือกพี่โป้ค่ะ
พี่สายเลือกมากค่ะเลือกมากค่ะ
ดูด้วยกูใส่
อยากได้ใคร
มาทำไมมันคนเดิม มาสองรอบเลยลูก
น้องแพรคะแนนเท่าไหร่ลูก อีแพร69
อ่ะยกยัง
พี่ยกเลยค่ะ อีแพรอยู่ทีมคุณพี่นะคะฝากระบอกไปด้วยนะคะ ค่ะ
ไม่คุณเหลือ
คะพี่เห็นศักยภาพในตัวหนูนะคะ มาอยู่ทีมพี่เถอะ จริงๆ
ถ้าน้องอายุเท่าไหร่คะลูกหนูอายุเท่าไหร่ ตอน14พี่ก็พลาดนะคะลูกถ้าหนูอยู่ทีมพี่คนสวยหนูต้องอยู่ทีมพี่ค่ะ เดี๋ยวพี่จะสอนให้หนูอ่านหนังสือให้เป็นและพี่มีทีมงานที่มีคุณภาพมาก
แต่พี่ครบนะคะพี่มีประสบการณ์ทั้งหมด5 ปี แล้วน้องปีโป้ล่ะกี่ปี
พี่มาปีเดียวแต่พี่ทำได้เหมือนเบอร์รี่ทุกปีเลย
ว่าไงคะน้อง
เราต้องเลือกแล้วค่ะ
อาจจะต้องเลือกแล้วค่ะ เลือกเลยค่ะเลือกเลย
น้องเพชรครับถึงคราวที่น้องเพชรต้องเลือกแล้วครับ
ขอเลือก โดนเบอร์รี่ค่ะ
โอเคค่ะ ดีมาก
อ๋อคนนี้เหรอคะเขาได้คะแนนเท่าไหร่ลูก 50 กว่า
55 หรือ 58 ฉันจะชอบคนนี้เขาแบบฮิปสเตอร์ฉันชอบ
แม่ยกคุณแม่จะไม่ได้แล้วนะคะ
เขาเป็นสาววายด้วย
เขาเป็นสาว
ถ้าคุณแม่ยกคุณแม่ไม่ได้แล้วนะคะ
ไม่เป็นไรฉันเอาคนนี้แหละฉันตัดสินใจแล้ว
แล้วคนที่เหลือล่ะหนูก็ต้องเลือก
โอเคพี่เลือกคนนี้ค่ะ ฝากไปบอกเขาด้วยนะอยู่ที่
ค่ะ
อยู่ข้างนอกก่อนลูก
น้องเขาดูอ้วนไป
แต่อ้วนก็จริงนะ
น้องเขาดูเบามากเลยค่ะ
ช่วงนี้เทรนแปลกๆกันนะ
เบาหวานไหมลูกหนูเบาหวานไหมคะ อ๋อไม่นะคะ น่าจะเป็นความดัน
ยกยัง
ถ้านั้นก็เลือกเลยค่ะ
ไม่สิต้องให้พูดก่อนนะพี่ค่ะ
อีพิธีกรก็บอกพูดสิว่า
พี่เห็นความสวยในตัวน้องศักยภาพที่น้องต้องอยู่ทีมพี่ค่ะถึงพี่จะไม่เก่งแต่ทีมงานพี่ครบมาก
น้องเห็นมังกรไหมคะ พี่เป็นคนเดียวนะคะที่มีมังกรพี่พูดเลยจริงเราเคยเรียนกันมาแล้วเราอยู่กับพี่แน่ รับรองแซ่บชัวร์
ระวังจะดึกดำบรรพ์นะคะ
อีดอก
น้อง ก็เก่าขึ้นนะคะน้อง
เห็นมังกรไหมคะ
ทีมอาร์มี่
เลิศดีใจมากค่ะ ไม่ลืมเรียบร้อยแล้วลูก
ต้องถอดรองเท้าไหม
ดีจ้า
ฟันกระต่ายที่หัวไป
อีกแล้ว
ฟันกระต่ายพี่ขอบาย
อี ดอก
น้องออกน้องถุงเท้าแดงไปนะ เดี๋ยวบอกว่าสะดือก็ดำนะ
วิทย์ได้เท่าไหร่ลูก
65
เลิศอยู่เลิศอยู่ต่อไปดีนะไม่เอาหรอ
ไปดีนะ
เอ็กบาร์จะได้สูงนะจะได้คัดคนอื่นออกนะ
ถึงเวลาที่ mentor ทั้ง3คนต้องเลือกแล้วครับ mentor ทั้ง3คนจะเลือกใคร หนึ่งยา หนึ่งสองสาม
mentor เล่นใหญ่มาก
น้องกิฟได้ mentor โดสเบอร์รี่ครับยินดีด้วยครับ
มีของแปลกอยู่ในทีมก็ไม่เป็นไรพี่ดีใจด้วยค่ะ เชิญค่ะ น้องเจ
มาเร็ว
จัง
พี่ชอบมาก
มึงยังไม่รู้จักไง ชื่ออะไรครับ
แนะนำตัวหน่อยฮะ
พี่อยากได้หนูมากลูกพี่อยากได้หนูตั้งแต่วันแรกที่เห็น
คันมากค่ะเห็นหน้าน้องแล้วคันมาก
หนึ่งสองสาม
กูต้องได้อะคนเนี้ย
น้องคือ Love at First Sight ของพี่
พี่เห็นแล้วพี่ love มาก
พี่ มีรางวัลการันตีของพี่ รางวัลดอกทอง น้องต้องอยู่ทีมพี่เท่านั้น
เกมเลือกดีๆนะลูก
แต่พี่ก็ได้รางวัลนะคะพี่มาปีเดียวพี่เสแสร้งพี่ได้รางวัลแซงนางนะคะ
พี่วาดรูปเป็นเห็นมังกรไหมลูก
พี่ก็วาดรูปเป็นค่ะ
เลือกทีมพี่ค่ะ
เลือกพี่เถอะ
แล้วหนูจะได้
พี่เห็นหนูแล้วพี่คันมาก
หนูจะไม่ได้แค่ plant bio หนูจะได้ทั้ง zoobotany หินแต่อะไรหนูจะได้หมดเลยค่ะพูดเลย
และน้องก็จะได้ทั้ง genetic
สู้พี่ก็ได้เอมาค่ะพี่มีทั้งพี่มิ่งมีทั้งควีนรุ่นที่สองมาติวด้วยค่ะ
แต่พี่จบแล้วพี่จบเกียรตินิยมอันดับ2ด้วยหนูต้องเลือกพี่
ของพี่ทีมพี่นะคะสนับสนุนโดย ซุ้มแม่เล้าแยมค่ะ
นอกจากพี่จะได้รางวัลตุ๊กตาทองหรือดอกทองแล้วเนี่ยพี่ก็ยังได้รางวัลแสดงตนเป็นพุทธมามกะด้วย
อีดอกไปบวชชีเลือกเลยค่ะต้องเลือกพี่เข้ามา
น้องเจมส์ครับ ถึงเวลาที่น้องเจมส์ต้องเลือกแล้วฮะน้องเจมส์จะเลือกใครระหว่าง3
เลือกเลย
mentor นี้ครับเลือก อย่าง
เย้
mentor อย่าหลุดดิ
ทูทูครับถ้าแบบนี้ขายดี
ครับด้วยอ่ะ
เดี๋ยว เอา
อ่ะเข้ามาเข้ามา
ค่ะเอาเลือกก่อน
ถึงเวลาที่ mentor ทั้ง3คนจะเลือกแล้วครับ
อ่ะ
หนึ่ง
เดี๋ยวขอถามก่อนมีคนหนูได้เท่าไหร่ลูก
กลาง
เท่าไหร่คือเท่าไหร่พูดมาเลยค่ะ
50
50
50ต้อง
ทำงานหนักนะครับ mentor
50 ต้องมีคนยกครับ50ต้องมีคนยกแล้วค่ะ
ถึงเวลาที่จะเลือกแล้วครับหนึ่งสองสาม น้องชูชูได้อยู่ทีมโดสเบอร์รี่ยินดีด้วยครับ
กะหรี่ก็ต้องอยู่กับกะหรี่ค่ะถูกแล้ว
ค่ะ
โดนเบอร์รี่จะเลือกไหมลูก
หรือเราต้องไปไหมอ่ะหนึ่งสองสามนะ
ฟันกระต่ายที่ขอบายค่ะ
ไม่ฟันกระต่าย
ฟัน
ต้องนับสิ
กระต่ายที่ขอบายนะคะ
เอาละครับน้องชื่ออะไรครับ
อ่ะลง อ่ะค่ะ
อ่ะค่ะ
ทรงผมหนูเปรี้ยวมากลูก ไอ้ปัตนาเลยค่ะ
อัต
เปรี้ยวไปอีก อายกไหม
ดูโดดเด่นเนาะ
อ่ะหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
อันนี้กูอยากอยู่คนเดียวมันก็อยู่ติดกูเลยนะคะ